สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้จะมาชวนคุยนะครับ สบายๆนะครับ ช่วงเช้าๆบ่ายๆหาน้ำดื่มชากาแฟมาไปใกล้ๆนะครับ เวลาคุยๆไปอย่างผมเนี่ยบ่อยเพราะทำคลิปต่อเนื่องอันนี้หิวน้ำนะครับ เราก็มาจิบสักนิดนึงนะขอจิบนิดนึงนะครับ อืม ได้คุยกันต่อนะให้มันสบายชุ่มคอ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับ วิเคราะห์สถานการณ์จริงในปัจจุบันเลยนะผมมองว่าเป็นเกมซื้อเวลาและเกมต่อรองผลประโยชน์ในท่ามกลางการสูญเสียของผู้บริสุทธิ์นะครับเป็นอย่างไร คือติดตามข่าวสารรายวันนะครับถึงการต่อสู้ในฉนวนกาซาแล้วก็การประชุมของสภาความมั่นคงนะครับแห่งชาติแห่งสหประชาชาตินะครับ ยู เอ็น เอส ซี นะคือดูๆแล้วมันก็ขัดขัดกันอยู่เหมือนกันนะคือหนึ่งครับคือเสียงโหวตส่วนใหญ่ในสหประชาชาติเนี่ยนะครับให้ยุติสงครามในกาซาโดยทันทีนะประการต่อมาคือว่าสงครามในกาซาเนี่ยยังคงดำเนินไปและการสังหารผู้หญิงและเด็กนะซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยก็ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องต่อไปนะทั้งที่มีการโหวตไปแล้วสามคือสหประชาชาติทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านะแค่นั่งมอง เห็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยผู้หญิงและเด็กเนี่ยถูกสังหารแทบทุกวันคือนั่งมองตาปริบๆอ่ะ นะผมเลยมองว่าเอ๊ะนะนี่มันเป็นยังไงกันแน่นะครับ ในขณะที่บรรดาเพื่อนบ้านอาหรับและมุสลิมนะครับของปาเลสไตน์เนี่ยทำอะไรต่อได้ไหมนะซึ่งเราก็จะมาดูกันนะมันมีกลุ่มหลายกลุ่มที่เข้ามาเกี่ยวข้อง คือมีการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจไหม เห็นทางอิหร่านเนี่ยมาพูดเนี่ยแต่ในทางปฏิบัติเราก็ไม่ค่อยเห็นอะไรนะการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ หรือว่ามีการส่งคำขาดมายื่นคำขาดเอาจริงเอาจังไหมนะถ้า ไม่มีการยุติสงครามในกาซาจะทำยังไงต่อไปจะคว่ำบาตรไหมจะทำอะไรนะหรือว่าสามประชุมเรื่อยๆมาเรียงๆนะคือประชุมเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆมันเป็นละครการเมืองอ่ะนะครับหรือว่าสี่นะเข้าร่วมในสงครามอย่างกลุ่มฮูตีในเยเมนนะที่เราเห็นนะในทะเลแดงนะหรือว่าอย่างกลุ่มเอชบอลในเลบานอนนะนะครับแล้วก็กลุ่มต่อต้านต่างๆนะในอิรักและซีเรีย นะเราจะเห็นมีสี่กลุ่มลักษณะแบบนี้นะในบรรดาชาติอาหรับส่วนประเทศอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ชาติอาหรับนี่ไม่ต้องพูดถึงนะโหวตเสร็จในสหประชาชาติแล้วก็นั่งตาปิบๆกันต่อนะถึงแม้ว่าจะมีหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าชาติเนี่ยเห็นเห็นควรนะว่าควรจะยุตินะสงครามในกาซาโดยทันทีนะครับแต่ว่า เมื่ออิสราเอลจะดำเนินการต่อไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ คือทั้งหมดมันเป็นแค่เกมซื้อเวลาแล้วก็เป็นเกมต่อรองผลประโยชน์ในท่ามกลางการสูญเสียของผู้บริสุทธิ์ใช่หรือไม่นะนี่ชวนคุยกันนะครับในคลิปนี้ส่วนท่านที่สนใจนะครับการวิเคราะห์นะผ่านมุมมองบริการของผมนะในการสัมมนาออนไลน์ที่ผ่านมาในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม นะครับมีสี่สัมมนาออนไลน์ที่น่าสนใจนะตอนนี้สามารถรับชมได้นะครับในช่องผมนะครับรวมถึงนะคลิปโมเดล วิเคราะห์โอกาสความน่าจะเป็นที่ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ จะเกิดเศรษฐกิจถดถอยหรือไม่ ความสุ่มเสี่ยงที่สงครามจะขยายตัวบานปลายออกไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ในโมเดลนี้มีคำตอบอยู่ถึงสิ่งที่ผมมองคาดการณ์ไว้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำลงไว้ในช่องผมเรียบร้อย ท่านที่ต้องการรับชมนะครับ ต้องสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในช่องผมเท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถรับชมได้นะครับ ก็ วิธีการสมัครทำอย่างไรก็ดูได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ หรือเพียงแค่นะท่านกดดูกดไลค์กดแชร์ กดสมัครติดตามนะครับ ให้คำวิพากษ์วิจารณ์ดีๆ แบ่งปันนะในชุมชนผมกับเพื่อนสมาชิกเนี่ยเพื่อได้สติปัญญาเพิ่มพูนมากขึ้นก็เป็นการร่วมทุนช่องผมเช่นเดียวกัน หรือต้องการจะเลี้ยงกาแฟผมนะนะให้ชวนคุยแล้วก็มีกาแฟจิบด้วยนะก็ผ่านปุ่มขอบคุณก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้นะครับ ก็โปรดฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อ สิ่งที่ผมมองวิเคราะห์เนี่ยก็มองผ่านนะช่วงที่จิตใจผมสงบสงบนะตอนที่มีสมาธินะก็มองเห็นภาพ ภาพในนี้คือใช้ปัญญามองนะไม่ใช่นิมิตนะครับ ก็มองแล้วก็ใคร่ครวญพิจารณานะจึงมาเล่าแบ่งปันให้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์นะครับในการเตรียมตัวรับมือการเปลี่ยนแปลงนะครับในปี สอง ปีนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ